สอ
ที่สอง
ดินสอค่ะ อันนี้อะไร
นี่ไง
ก้อนเมฆ
ก็
ก้อนเมฆ
ก็ ก็แม่
อ่ะ อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ ดวงอะไร
อันนี้ไอ้น้ำ
ก้อนเมฆ
ก็แม่
อืม
เออต่อไป
อ่าเปิดใหม่ เปิดใหม่ดิ เปิดใหม่ เปิดใหม่ดิ อะไรนะ
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีรูปภาพ อ่า มีได้ไหมเอ่ย
วิเนี่ย
ที่บ้านเธอมีอีกไหม มีอีกไหม มีอีกไหม มีอีกไหมเร็ว หาดิ
นี่
นี่ เจอนี้แล้ว อันนี้อะไรกัน ทางเด
เออิ
น
ทำเดิน
อ่ะ นี่บ้านใครเอ่ย บ้านใครอยู่บนภูเขา
นี่
วิ นี่อะไรเนี่ย ไหนหนู หนูตัวไหนนะ
น้องมีตัง วันนี้มาโรงเรียนใช่ไหม อยู่กับครูนะ
หนูกู
เดี๋ยวพ่อกลับบ้านก่อนหนูอยู่กับครูนะ
หนูกลัวหนูนะ
ไม่ไปไม่ไปเดี๋ยวพ่อ
ก็ไม่กลับ
พ่อกลับแล้วนะบ๊ายบายครับ
พ่อไม่ได้ไปไหน
พ่อไม่อยู่ด้วยหนูต้องอยู่กับครูพ่อกลับแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายพ่อก่อนเร็ว
หนูอยากไปป่า หนูอยากกินไก่ให้สี
เดี๋ยวพอตอนเย็นพ่อมารับไง นะครับบ๊ายบายอ่ะไปอยู่กับครูเลย บ๊ายบายก่อนเร็ว
แล้วจุ๊บ แล้วเจอกัน
อ่ะไปไม่ไม่ให้อยู่นี่พ่อให้อยู่นี่พ่อไม่ได้กลับพ่อไม่ได้ให้กลับนะ
บ๊ายบายค่ะ บอกบอกพ่อใจเย็นๆบอกพ่อดิ
พ่ออยู่นี่นะ
ใจนมเย่
หันไปบอกพ่อก่อนพ่อใจเย็นๆ
พ่อใจนมยานะ
อะไรหนูพูดผิดพูดถูกหนูหนูอยู่นี่นะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆพูดใหม่สิลูก ใจเย็นๆค่ะ
ไม่วิ่งดิอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ใจเย็นๆค่ะคุณพ่อขา
อ่ะไปไปที่รถเลยงั้นไปขึ้นรถเลยรถอยู่ไหน
นอนหนูนี่
รถอยู่ไหนเอ่ย
วิ่งเลย อยู่กับครูอะ ไปไป ประตูอยู่ไหน
เมื่อตรงเนี้ย
ไม่เปิดรถอ่ะ